ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Devil Time จากเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับ เอฟซีเอสบี เมื่อรายชื่อของทีมออกมาทุกคนคาดหวังให้ค็อบบี้ไมนูจะอยู่ต่ำและบรูโน่ เฟอร์นันเดสจะเล่นข้างหน้าเขาเมื่อเกมเริ่มต้นบทบาทเหล่านั้นกลับกันเมื่อผู้เล่นทั้งสองเริ่มคุ้นเคยกับตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายพวกเขาเริ่มทำให้ยูไนเต็ดทำเกมได้ดีขึ้นโดยลิซันโดร มาร์ติเนสที่มีความมั่นใจมากขึ้นไมนูและบรูโน่ประสานงานกันทางฝั่งซ้ายของกองกลางและทำให้พื้นที่ตรงนั้นของสนามกลายเป็นพื้นที่สำคัญค็อบบี้ไมนูสนุกกับเกมที่ดีที่สุดของเขาภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมกับ เอฟซีเอสบี ในศึกยูโรป้าลีกโดยทำเป็นหนึ่งประตูและหนึ่งแอสซิสต์ในชัยชนะสองประตูต่อศูนย์ที่จองเส้นทางตรงให้ยูไนเต็ดเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายของการแข่งขันดาวเตะวัยสิบเก้าปีในบทบาทหมายเลขสิบโดยมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสอยู่ลึกลงไปและเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยอิสระที่เขาได้รับทำให้เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในขณะที่เขาประสานงานได้ดีกับบรูโน่และต่อมากับอันเดรฮันโด กานาโชเมื่อนักเตะอาร์เจนตินาคนนี้ลงมาในครึ่งหลังก่อนหน้านี้ไมนูถูกใช้งานเป็นกองกลางตัวรับโดยอโมริมและเขาได้รับขนานนามว่าเป็นกองกลางที่สมบูรณ์แบบโดยเอริกเทนฮากแต่นักเตะจากอะคาเดมี่รายนี้พบว่าการลงเล่นนั้นยากขึ้นเมื่อเร็วๆนี้โดยอโมริมได้ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าเกมรับของค็อบบี้ไมนูไม่ดีพอที่จะเติมเต็มบทบาทนั้นและอนาคตของเขาน่าจะอยู่ข้างหน้ามากขึ้นผมจำเป็นต้องได้เวลาทำงานร่วมกับผู้เล่นเพื่อเข้าใจตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาและนั่นคือที่มาตำแหน่งของค็อบบี้ไมนูในวันนี้ในฐานะกองกลางไมนูเจอความยากลำบากเมื่อเล่นเกมรับแต่ในตำแหน่งเบอร์สิบเขาไม่ต้องรับผิดชอบในการวิ่งกลับมาป้องกันมากนักวันนี้ไมนูฟอร์มดีมากคุณสามารถรู้สึกได้ว่าเขามีอิสระและได้เล่นหน้าเขตโทษเพื่อใช้จุดแข็งตัวเองมากขึ้นคือการเชื่อมเกมในพื้นที่แคบครึ่งหลังที่คู่แข่งเริ่มเหนื่อยเรามีพื้นที่หน้าเขตโทษมากขึ้นรวมถึงไมนูและจังหวะดวลตัวต่อตัวของอามัดกับความเร็วของกานาโชก็ช่วยทีมได้มากเราได้ rotation บางคนเราไม่ต้องเล่นอีกสองนัดในรอบเพลย์ออฟโดยรวมมันเป็นวันที่ดีรูเบน อโมริมกล่าวถึงรูปเกมแน่นอนเราต้องให้ความเคารพแต่คุณต้องเข้าใจว่าคู่แข่งไม่ใช่ระดับพรีเมียร์ลีกผมไม่เห็นความแตกต่างในการเล่นของเรามากนักแต่เรามีเวลาสำหรับการคิดและเชื่อมเกมมากขึ้นลูกทีมทำได้ดีและเก็บคลีนชีทได้อีกครั้งเราสร้างโอกาสได้อีกเพียบและควรยิงได้มากกว่าสองประตูเมื่อเข้าสู่รอบนี้อะไรก็เป็นไปได้เราสามารถมองไปทีละเกมเพื่อคว้าแชมป์เพราะไม่ว่ายังไงก็ตามเราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นเราต้องต่อสู้เพื่อเป็นแชมป์มาที่ค็อบบี้ไมนูกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาพร้อมเสมอไม่ว่าจะโดนจับยืนตรงไหนไมนูกล่าวว่าเป็นเกมที่หนักเหมือนที่เราคาดเอาไว้เป็นสนามที่ยากตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเอาชนะไปเรื่อยๆเอาชนะต่อไปและในทัวร์นาเมนต์นี้เราอยากไปให้ไกลที่สุดผม enjoy นะกับการเล่นด้านบนมากขึ้นผมมีความสุขกับการอยู่ในสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าผู้จัดการทีมต้องการให้ผมเล่นตรงไหนวันนี้เป็นการยืนสูงขึ้นและมันก็ออกมาดีผมสนุกกับมันนะมาที่บรรดากูรูต่างออกมาชี้ว่าชัยชนะสองประตูต่อศูนย์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือสเตโอบูคาเรสต์แชมป์จากโรมาเนียได้เผยให้เห็นถึงวิธีการดึงเอาศักยภาพสูงสุดของทั้งค็อบบี้ไมนูและอเดฮาโดกานาโชออกมา ร็อบบี้ ซาเวจกล่าวกับ ที เอ็น ที Sport สำหรับการ์นาโชผมไม่คิดว่าเขาเหมาะกับตำแหน่งกลางรุกนะ เขาดูดีที่สุดเวลาที่เขามีพื้นที่เล่นในแดนคู่ต่อสู้ ผมคิดว่าไมนูกับบทบาทกลางรุกในพื้นที่แคบๆ แบบนั้นมันทำให้ผมคิดว่าเขาเจอตำแหน่งที่ใช่ ลองดูการ์นาโชที่เล่นฝั่งซ้ายสิ เมื่อใดที่พวกเขาพร้อมใจกันวิ่งด้วยกันทั้งทีม พวกเขาคือภัยคุกคามชั้นดี ผมไม่คิดว่าค็อบบี้ไมนูจะเหมาะกับตำแหน่งกองกลางตัวต่ำในทีมนี้นะ สำหรับผมแล้วเขาคือกองกลางตัวรุกในทีมนี้ คุณเห็นได้จากลายการวิ่งของเขาในช่วงครึ่งแรก ขณะที่โอเว่นฮาร์กรีฟกล่าวเสริมว่าพวกเขาเล่นกับแผนนี้กันมาหลายเกม แล้วการ์นาโชและอามัดดิอาโลสร้างความแตกต่างให้กับทีมนี้ได้อย่างมาก และในครึ่งหลังทุกคนดูอันตรายมากขึ้น อีริกเซนและบรูโน่เล่นในบทบาทที่ต่ำกว่าเดิม ทำให้ไมนูเติมเกมรุกไปข้างหน้าได้มากขึ้น สำหรับเกมต่อไป รูเบน อโมริมจะลองใช้ไมนูในตำแหน่งนี้อีกครั้งเลยหรือไม่ และผลลัพธ์จะเป็นยังไง ต้องรอดูกันต่อไป เพื่อนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างกับตำแหน่งใหม่ของค็อบบี้ไมนู คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Devil Time สวัสดีครับ